สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ตอนนี้อยู่กับช่อง TTST นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนวิดีโอหน้า Login เกม Garena ROV ครับ แอปที่เราต้องใช้ก็มี 1 แอปครับ นี่ แล้วเราก็ต้องมีเกม ROV นะครับ แอปที่ผมใช้จะเป็น CX File Explorer ครับ สามารถหาดาวน์โหลดได้ตาม Play Store ทั่วไปครับ พอเราโหลดแอปมาแล้ว เราก็ต้องโหลดวิดีโอที่เราจะใช้เป็นวิดีโอหน้า Login เกมนะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกได้ตามใจชอบตามสบายเลยนะครับ ของผมก็ดาวน์โหลดมาแล้ว พอท่านผู้ชมดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้วครับ ให้กดเข้าไปที่แอปเลยปึ๊บ แล้วก็หาวิดีโอที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดไว้ ส่วนตัวผมโหลดไปที่คลังแล้วก็วิดีโอครับ นี่ครับวิดีโอผมดาวน์โหลด แล้วก็ยังไม่ต้องทำอะไรกับมันครับ แค่มาดูเฉยนี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่จะเก็บข้อมูลครับ สีส้มๆ แล้วก็กด Android แล้วก็ Data แล้วก็หาเกม Garena ROV ครับ นี่ครับ กดเข้าไป นี่ครับ Garena ROV กดเข้าไป นี่ครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วกดไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็เลื่อน มันก็จะมีคำว่า extra อยู่ครับ extra นะครับ กดเข้าไป แล้วก็จะเลือกอันที่2ครับ ISPD แล้วก็ IMM นะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะมีคำว่า login movie อยู่ครับ กดเข้าไปเลยปึ๊บ มันก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้ครับ ให้เรากดค้าง แล้วก็กดลบ แต่ไม่ต้องติ๊กลบถาวรนะครับ กดตกลงตึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กดย้อน ย้อน ย้อน ย้อนไปหน้าแรกเลยครับ ไปหาวิดีโอที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดไปครับ ส่วนผมอันนี้ กดค้างไปที่วิดีโอครับ แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็กดย้อนกลับ แล้วก็กดไปที่เหมือนเดิมครับ ไปที่เมื่อกี้ Android Data แล้วก็เกม ROV อยู่ไหนนะ นี่อยู่นี่ แล้วก็กดที่ไฟล์ แล้วก็ Extra แล้วก็นี่ แล้วก็ Login Movie เหมือนเดิมครับ กดไปปุ๊บ อันนี้ไฟล์ที่เราลบแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดวางไปเลยวิดีโอที่เราเลือกไว้ปุ๊บ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ ผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งครับ โทษที คือต้องมาเปลี่ยนชื่อก่อนครับ วิดีโอที่เราเอาใส่มาเมื่อกี้ครับ กดไปที่ Login Movie ใหม่เหมือนเดิม แล้วก็กดค้างไปที่วิดีโอ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ เปลี่ยนชื่อเป็น login 28.mp4 นะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็กดออก แล้วก็กดเข้าเกมได้เลยครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับผมแถวบ้านมีรถเยอะ นี่ครับ ก็ Zero Two ครับ แต่มันก็จะมีแหลกๆนิดหน่อยนะ อาจจะเป็นเพราะวิดีโอที่ผมโหลดมามันแหลกด้วยแหละ นี่ครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ เนี่ยไม่แหลกแล้ว สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ